ท่านผู้ชม ผมเจอท่านจอมยุทธผมคิดว่าผมจะได้สิ่งดีๆจากท่านจอมยุทธท่านนี้แน่ๆฮะ มีหมูด้วย นี่ท่านต้องใช้วิชาอะไรกันครับว้าว เขียวสุกแล้วครับท่านผู้ชม กินกันเลยอืมเอามา
มามา จ้ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ พบกับรายการ ครัวนั่นสิเฮ้ยครัวนั่นสิเฮ้ยครัวนั่นสิเฮ้ย ครัวนี่สิเฮ้ยจัดเต็มณตอนนี้เองเราได้อยู่ในทะเลสาบ โอ้ฟุฟวยฝอยฟวยอายุทวยโวยฟวยอูเวเวโมซาแห่งหมู่เกาะ เจ้าหวนไฉ จังหวัดโซจิงเที่ยงประเทศจีน ประเทศที่อุดมไปด้วยกุ้งหรืออาหารจีนของเราแต่สำหรับคนเทพๆอย่างเชฟเช่นเคยครับไม่เตรียมวัตถุดิบอะไรมาแม้แต่อย่างเดียว เพราะว่าเราจะมาสรรหาอาหารณที่แหล่งนี้กันเลย ท่านผู้ชม ผมเจอท่านจอมยุทธผมคิดว่าผมจะได้สิ่งดีๆจากท่านจอมยุทธท่านนี้แน่ๆ ผมต้องคารวะแกเป็นธรรมเนียมจีน <laughs> ผมต้องคารวะท่านจอมยุทธเป็นธรรมเนียมจีนท่านจอมยุทธ ข้าน้อย ข้าน้อยขอคารวะท่าน
เจ้ามาจากแหล่งใด
ข้ามาจากแหล่งน้ำปูน ข้า
เจ้ามาจากที่ไหน
ข้ามาจากหมู่เกาะ ไหจิงโฉโจซิงเสี่ยวซ่าประเทศไทยครับท่าน
เจ้ามา
เฮ้ย
เสียนปากของเพื่อน เอาออกให้หน่อย
คือ เจียนปากท่านจอมยุทธโอ้ปากลึกซะด้วย
ไม่เป็นไร เจ้ามาดีหรือมาไร
ข้า ข้าแค่มาหาอาหารครับท่านตอนนี้ข้ายังไม่ได้รับประทานอะไรเลยครับท่าน
นั่งลงซะ นี่คืออาณาจักรของข้า มีความอุดมสมบูรณ์หลากหลายมีสัตว์นานาชนิด
เฮ้ย
มีอาหารกินตลอดไม่ขาดสาย
เฮ้ย ท่านผู้ชม เหมือนผมจะมาถูกที่แล้ว ข้าน้อยขอคารวะฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ได้
เฮ้ย
เจ้ามีนามว่าอะไร
เอาชื่อไทยใช่ไหมครับ
ได้ มึงโยนมาไทยก่อน เอาไทยเลย
อยู่ไทยก่อน
เอาไทยมา
ชื่อไทยชื่อส่งส่งสุสิโมโตหองยองซันสิสิโมโตฮอเฉซันสิสิโมโตหองยอจีชัน ชื่อไทย
ขออีกรอบหนึ่ง
ส่งส่งสุสิโมโตหองยองซันสิสิโมโตชันเฉซันสิสิโมโตหองยองมีชัน
งั้นขอชื่อจีน
อัครเดช
มึงสลับกันหรือเปล่า
ใช่ อ๋อเหรอก็อัครเดชครับท่านเพราะว่าข้าน้อยได้เรียนภาษาจีนจากเหล่าซื่อ
อย่างนี้เจ้าก็ต้องเก่งภาษาจีน งั้นข้าจะโยนมุกนี้ให้เจ้า
<laughs> ไม่เรื่องนี้ผมไม่ถนัดเท่าไหร่ครับท่านจอมยุทธ
งั้นมึงโยนมาให้กู
<laughs> อยากเล่นนะสิขอเป็นนับตัวเลขใช่ไหมครับ อาทิเช่น หนึ่งเนี่ย
เจ็ด
สอง
หนอ
สาม
สาม
สี่
สี่
<laughs> สี่มาสี่ได้ยังไงล่ะภาษาจีนที่ไหนมันมีสี่สี่มันไม่มี
สี่
ภาษาจีนที่ไหน
ก็ภาษาจีน
มันไม่มี จีนเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่มันมันสี่เหมือนกันเลย
ก็เจ๊กหนอซันสี่
มึงครอบกูไม่ใช่ มันไม่มีสี่
สี่แม่ เจ้าจะมาทำอะไร
ไหนๆข้าน้อยมาที่นี่แล้วข้าก็ย่อมต้องการอาหารที่มาจากแหล่งน้ำของท่านจริงๆหรือว่ามาจากแหล่งของท่านจริงๆครับ
ได้ งั้นเจ้าต้องทำอาหารให้ข้า ข้าจะนำวัตถุดิบมาให้เจ้า
<laughs>
เจ้าต้องการสิ่งใดจงโปรดปรานมาให้ข้า
เรื่องนี้ มันไม่ยากหรอกท่านจอมยุทธ ท่านนั่นเป็นคนที่มีน้ำใจนักที่จะนำอาหารมาให้ข้า ดังสุภาษิตจีนที่ว่าอยู่นอกเสียเจ๊กเสียเสียงเสี่ยวซังเสี่ยวซง สีซ่าสีทรายสีไม่เว้นสีไม่วายสีไส้
มัน มันมันจะออกไม่ได้สิ
<laughs> ภาษา
มันจะปล่อยไม่ได้
อ๋อเหรอ ผมขอแปลเป็นไทยเลยแล้วกัน
ได้
เกี๊ยวกุ้งที่อร่อยนั้นคือเกี๊ยวที่มีกุ้ง
ฮะ
<laughs> แปลเป็นไทยแล้วไงเกี๊ยวกุ้งที่อร่อยนั้นเป็นเกี๊ยวที่มีกุ้งครับท่าน
งั้นเจ้าต้องการกุ้งใช่ไหม
ถูกต้องครับ
งั้นข้าจะให้ สมดังปรารถนากับเจ้า เจ้าตามข้ามา ข้าจะไปหาแหล่งวัตถุดิบที่เลื่องลือและขึ้นชื่อในอาณาจักรของข้า
เฮ้ย
พร้อมหรือยัง
พร้อม
ไป
น่าเลื่อมใสยิ่งนักท่านผู้ชม ท่านจอมยุทธท่านนี้
ชาวบ้านแถวนี้เคารพข้าตลอด จะไม่มีใครกล้ามายืนค้ำหัวข้า ข้า จะทำการ หาวัตถุดิบนั้นให้เจ้า ที่นี่ คือกุ้งแห่งแม่น้ำสวรรณา ข้าจะไม่พูดพร่ำทำเพลง ข้าจะขอโชว์ วิทยายุทธการลำดาบกระบี่ของข้า
น่าเลื่อมใสมาก ว้าว ไม่น่าเชื่อครับท่าน ผมได้กุ้งมาแล้วครับ อ๋อ วันนี้เราจะทำเกี๊ยวกุ้งกันครับเป็นอาหารจีน ผมขออนุญาตจับกุ้งกัน
ข้าขอชื่อเมนู ที่ดูดีกว่านี้ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกับวัตถุดิบที่ข้าหามา
งั้น ข้าขอตั้งชื่อว่า เกี๊ยวกุ้ง คู่รักเย้ยยุทธจักร ครับท่าน
งั้นข้าจะรอ ชิมและลิ้มรสกับอาหารของเจ้า
ท่านจอมยุทธครับ ข้าน้อย ขอคารวะท่านมากครับท่านมีทั้งหมู เครื่องปรุงสูตรจีนหรือแม้กระทั่ง ของ ที่ข้าต้องการมาท่านจัดให้ข้าแบบจัดเต็มแต่ ข้าว่า ข้าต้องการ เนื้อหมูครับท่าน
ถ้าเจ้าต้องการหรือศรัทธา ข้าก็จะจัดให้เจ้าแต่เจ้า ต้องทำการคารวะข้า เจ้าปรารถนาสิ่งนั้นใช่หรือไม่
ใช่ครับท่าน
นั้นเจ้า จงทำตามข้าบอก
เดี๋ยวข้าไปเก็บเก้าอี้
กูเล่นอยู่มึงก็เอาหลุดมุกอีกแล้ว
ท่านครับ
เจ้าจงทำตามข้าเจ้าจับกุ้งขึ้นมา แล้วก็โยนจุ้งซะ
กุ้งครับท่าน
<laughs> กุ้งนั่นแหละโยนขึ้นให้หมด แล้วข้า
โยนกุ้งแล้วครับ
อืม โยนกุ้ง แล้วข้าจะทำการลำกระบี่ จากนั้นเจ้าศรัทธาสิ่งใด
ข้า ศรัทธาหินเหล็กไฟครับ
กูไปก่อนนะ
ข้ายังไม่ได้หมูเลยครับท่าน
งั้นเจ้าจงโยนกุ้งขึ้นบนฟ้า บัดเดี๋ยวนี้
ท่านจะให้ข้าโยนจริงใช่ไหมครับท่าน
ใช่ ข้าใช้เพลงดาบที่สาม เสกกุ้งให้กลายเป็นหมู จัดมา
กุ้งงั้นไปเลยเจ้ากุ้งไป ฮะ มีหมูด้วย นี่ท่านต้องใช้วิชาอะไรกันครับ
คนที่จะได้ ทำแบบเนี้ยคือคนที่โดนเลือกเท่านั้น มึงเป็นอะไร มึงเป็นอะไร
กูกู
มึง คันคอเพราะแป้งกูหรือเปล่า
ไม่กูกูจะอ้วกข้าน้อยขอเริ่มลงมือทำเลยนะครับท่าน
ได้
หนึ่งสองสามไปกระเทียม ไปพริกไทย ไปตำ ใส่เกลือหน่อยนิดนึง รากผักชีจัดไป ตำ ตำจนละเอียด สับกุ้ง กับหมูสับให้เข้ากัน
มึงฟังซิลลี่ฟูลเยอะ จริงๆ
มันเป็นทำนองครับท่าน
เพลงมีดของเจ้า ช่างน่าสนใจยิ่งนัก หรือว่า เจ้ามาจากสำนักไหน
ข้าอยากบอกว่าข้าไม่ใช่คนธรรมดาแต่ข้าเป็นพ่อครัวที่เก่งที่สุด
งั้นเจ้าจงโชว์เพลงมีดอิโต้ ให้ข้าได้รับชมเดี๋ยวนี้
ในเมื่อท่านอยากลิ้มลองวรยุทธ์ การโชว์ เสน่ห์ปลายด้ามมีดของข้าแล้ว ข้าก็จะจัดเต็มให้ท่านดู เอ้า
โอเด้เพื่อนเอ๋ยนางเอ๋ยทำ
เอ้ยมันจะเอ้ย ท่าน ท่านพาผมเล่นอะไรเนี่ย
เจ้ารีบทำให้ข้าเดี๋ยวนี้
ครับ
วิทยายุทธที่เนี่ย
ท่านจอมยุทธ เราโดนลอบสังหารแน่ๆท่านมันยิงมาไกลขนาดนั้นเลยเลยครับท่าน
ใช่ อย่างนี้ถือว่ามีศัตรูฉะนั้น ตอนเนี้ยเจ้าต้องโชว์เพลงมีดให้แก่ข้า และทำอาหารให้ข้า เพื่อข้าจะได้มีแรงและออกกำลังรบกับไส้ศึก ของข้า
งั้นข้า จะทำเพื่อตอบแทนท่านนะครับ ผม ก็จะใส่โรชี่ งงใช่ไหมครับอะไรคือโรชี่ คือ ถ้าเกิดว่าอยากให้ผมเรียกชื่อจริงๆก็เป็นสปอนเซอร์เราสิครับ
มีตาลาบาวไหม
อะไรคือตาลาบาวครับท่าน
ตาลาบาวอ่ะตาลาบาวมีอยากได้ตาลาบาว
ท่านเรียกให้ชัดๆไม่ได้เหรอครับ
ตาลาบาวดูกำลังอ่ะ ถ้าอยากให้พูดชัดก็เป็นสปอนเซอร์ไอ้
โอเคครับ ผมจะใส่ ผงปรุงรสหมูฮะ กับน้ำตาลทรายขาว และผมจะใช้แป้ง ในการผสมนิดหน่อย โอเคครับท่าน ผมจะใส่น้ำมันงา ลงไปสักสามช้อน
ในอดีต ที่ข้าอยู่มา
ครับ
ข้านั้น เป็นลูกของชาวประมง ที่แม่ข้าและพ่อข้าได้ให้กำเนิดข้า
ครับท่าน ต่อไปแล้วผมจะใส่เครื่องเทศลงไปในเครื่องปรุงที่ผมปรุงไว้ครับท่าน และนี่คือเครื่องเทศที่เราได้ตำเมื่อกี้ครับท่านผมใส่ผสมลงไปเลยครับ
มึงยังไม่ฟังกูจริงๆเหรอ
ครับ หลังจากนั้น ผมจะเตรียมเนื้อหมูใส่แล้วครับท่าน ผมจะใส่เนื้อหมูที่เราได้สับกันเมื่อกี้ครับ
อ่า
ใส่ลงไปครับท่าน
อ่าคลุกในนั้นเลย ข้าเดินทาง
ผมใส่ ซอสขาวลงไป หอมมากเลยครับท่าน
ข้าก็หอมมากนะไอสัตว์ มึงฟังกูก่อนเนี่ย
ท่าน ต้องเสกน้ำมาให้ผมแล้วครับ
ได้ ข้าจะทำเพลงดาบที่สี่ในการเสกน้ำให้แก่เจ้า เพื่อให้มีน้ำ จงศรัทธาข้า
ข้าน้อยขอคารวะท่านอาจารย์
เจ้าจงรีบทำอาหารให้ข้าเดี๋ยวนี้
ได้ครับท่าน งั้น ข้าขอเตรียมตรงเกี๊ยวก่อนนะครับท่าน
ได้
อาจารย์ อาจารย์
เดี๋ยวกูฉีดให้ มึงไม่ได้นี่นี่มึงแค่เนี้ย มึงทำอะไรเนี่ย มึงก็ไม่เสร็จเนี่ย เอานี่ ทำ
ข้าน้อยจะขอปาดเกี๊ยวให้เป็นแผ่น ก่อนที่ เราจะห่อนะครับ นี่ครับมันอาจจะไม่สวยเท่าไหร่แต่ผมก็เต็มใจปาด แต่ผมจะล้างเกี๊ยว ผมจะห่อแล้วนะครับท่าน ผมจะใส่ไส้เกี๊ยวไปเยอะๆเลย ผมจะจับจีบเข้าไปเรื่อยๆครับ ผมก็จะนำเกี๊ยววางไว้ ที่ผมห่อเสร็จแล้ววางไว้ นะครับ ผม ผมจะห่อให้ท่านเยอะๆเลยนะครับ แบบไส้ทะลักเลยครับท่าน เกี๊ยวเน้นๆครับท่าน
ตอนนี้ผมไม่อยู่แล้วพี่
นี่ครับท่านผู้ชม ต่อไปผมจะทำการลงหม้อนึ่ง ส่วนที่เหลือจากท่านเจ้าคุณนะ ลงบนเนื้อเกี๊ยว ข้ากูฝืนตลอดเลย รออีกสามสิบนาที เกี๊ยวกุ้ง จะสุกแบบสมบูรณ์ครับท่าน
ข้าจะรอชิม
เกี๊ยวสุกแล้ว
เหรอ
ใช่
เปิดสิ
เปิดแล้วนะฮะ ว้าว เขียวสุกแล้วครับท่านผู้ชม กินกันเลยอืมเอามา
มามา
มาลุยเลย เลยเลยแล้วกันท่าน อ่ะโอ้โห หอมหวนเลยเดี๋ยวขอจัดจานแบบสวยๆก่อนนะครับ แหลม มึงตลกไหมแหลม ไอสัตว์หัวกูเปียกมาแล้วเนี่ย
โทษโทษพี่
นะครับท่านผู้ชมโรยเลย หอมหอม มา ป่ะ เอาเลย ขอเป็นมือเลยแล้วกัน มือเลยนะ อืมอืม อืม อืม
อืม
อืม
ฝีมือของท่าน ช่างน่าเลื่องลือยิ่งนัก
อืม
รสชาติช่างกลมกล่อม
อืม
เมื่อสัมผัสกับปลายลิ้นของข้า
อืมอืม
เจ้า สนใจมาเป็นพ่อครัวในสำนักข้าไหม
ไม่ได้หรอกครับท่าน เพราะว่าข้านั้น ต้องท่องยุทธภี อืม
เน้นๆ จิ้ม จ้ะจ้ามันจ้าจริงจ้ามันจ้าจริงจ้ามันจ้าจริงจ้า
แป้งหกหมดเต็มหมดแล้ว
ไม่มีแป้งอ่ะ
อันนี้ดีนะครับ ที่เป็นกุ้งจากที่นี่
ทำไมหรือ
ถ้าเป็นกุ้งสุภาพรน่ะ ไอ้สีฮีสีฮีสีฮีน้องบ้าแมนของไม่
กุ้งก็อร่อยเหมือนกันนะครับเกี๊ยวรสชาติอร่อยดีมากเลย
ครับผม
ครั้งหน้าทำอันนี้ให้กินหน่อยดิ สุทธิราชแดนซิ่ง
อะไรครับ
กุ้งเต้นไงอ่ะฮะ ไม่หาที่อะไร เนี่ยพอกูเล่นมึงก็ไม่ขำมึงไม่อะไร แล้วก็ว่ากูไม่เล่น อืม มาพี่คำสุดท้ายขอชนหน่อย ชนเนาะ มา
อืม
จ้ะ
จ้ะ เอาละ วันนี้ ผมกับท่านจอมยุทธก็ได้อิ่มหนำสำราญกันแล้วสำหรับ อี พี ต่อไป เราจะทำอะไร ให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน สำหรับวันนี้หมดเวลาของพวกเราแล้วจึงต้องขอ บ๊ายบายนิดสิ สวัสดีครับ ข้าอยากรู้เพลงกระบี่ของท่านจริงๆเลย มันจะเก่งกาจแค่ไหนเจอวิชาช้อนของข้าเนี่ยไปเลย
มึงไม่ห้ามกูหน่อยเหรอ